Welcome back สู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวเชิงลึกของกระบะยอดนิยมที่หลายคนรอคอย อย่าง สองพันยี่สิบห้า Nissan Navara สี่คูณสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันขึ้นฟีเจอร์ฉลาดขึ้นและความสามารถในการลุยที่ดีกว่าเดิม ใครที่มองหารถกระบะสำหรับงานหนัก ใช้ในครอบครัวหรือออกทริปผจญภัยนาวาร่ารุ่นนี้ถือว่ามีครบทุกด้านเดี๋ยวเราจะพาคุณไปชมรายละเอียดกันแบบครบๆทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจของรุ่นนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือความแข็งแกร่งและดุดันที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์คมกว่าเดิมพร้อมลายไฟกลางวันแบบ C-shape ที่ทำให้นาวาร่าดูโดดเด่นแม้ในระยะไกลกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้ดุดันขึ้น ฝากระโปรงหน้าทรงเหลี่ยมช่วยให้รถดูมีพลังและทรงตัวบนท้องถนนได้ดีขึ้น กันชนหน้าถูกยกสูงขึ้นเพื่อรองรับการลุยแบบจริงจัง และองศาไต่เนินหรือไต่หินก็ดีขึ้นกว่าเดิม ล้อแม็กมีให้เลือกทั้ง สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วคู่กับยาง All Terrain หรือไฮเวย์ขึ้นอยู่กับรุ่น มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวรถที่แข็งแรงขึ้น ดูลู่ลมมากขึ้น และมีการเพิ่มฟีเจอร์ใช้งานเช่นราวหลังคาบันไดข้างแบบเสริมความแข็งแรงรวมถึงกระบะด้านหลังที่รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น พร้อมวัสดุป้องกันการกระแทกที่ทนทานกว่าเดิม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และตัวอักษรนาวาร่าแบบนูนบนฝาท้ายที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ฝากระบะเป็นแบบผ่อนแรงทำให้เปิดปิดได้ง่ายขึ้น และยังมีบันไดหลังในกันชนเพื่อช่วยให้ขึ้นลงกระบะได้สะดวกมากขึ้น เรียกได้ว่าภายนอกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ดูครบทั้งความสวยดุดันและใช้งานได้จริง เข้ามาดูภายในห้องโดยสารนิสสันปรับปรุงให้พรีเมียมและใช้งานง่ายกว่าเดิม วัสดุหลายส่วนถูกอัปเกรดเป็นแบบ soft touch โดยเฉพาะในแดชบอร์ดคอนโซลกลางและแผงประตูที่ให้ความรู้สึกหรูมากกว่าเดิม เบาะนั่งถูกปรับให้กว้างขึ้นนั่งสบายขึ้น และในรุ่นสูงจะได้เบาะหนังเดินได้สวยงาม นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศออโต้แบบแยกสองฝั่งในหลายรุ่น จออินโฟเทนเมนต์เป็นขนาดใหม่สูงสุด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการตอบสนองไวขึ้นระบบเมนูใช้งานง่ายขึ้นส่วนหน้าจอมาตรวัดกึ่งดิจิทัลก็ได้รับการปรับปรุงให้แสดงข้อมูลชัดเจนกว่าเดิมและปรับรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่จับถนัดมือขึ้นพร้อมวัสดุที่ดีขึ้น ด้านพื้นที่ภายในนาวาร่ายังคงเป็นหนึ่งในกระบะที่นั่งหลังสบายที่สุดในคลาส ด้วยการปรับพนักพิงหลังให้เอนมากขึ้น เพิ่มพื้นที่ศีรษะและขาพร้อมมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง ช่องใส่ขวดน้ำและที่เก็บของใต้เบาะหลังเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในเมือง ในเรื่องสมรรถนะปี สองพันยี่สิบห้า นาวาร่า สี่คูณสี่ ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วแต่สเปคในแต่ละประเทศนอกจากนี้ในบางตลาดยังมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบให้เลือกซึ่งเด่นในด้านการตอบสนองแรงต้นและความประหยัดน้ำมัน ทั้งสองแบบทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ที่ปรับปรุงให้ smooth ขึ้นช่วยให้นาวาร่าเป็นรถที่ขับง่ายตอบสนองไวทั้งในทางเรียบและทางลุย ระบบการสะเทือนหลังแบบ multi-link ในหลายรุ่นช่วยให้การขับขี่นุ่มขึ้นเหมือนรถ เอส ยู วี ลดแรงสะเทือนและการกระด้างบนถนนครุขระได้ดี ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นด้วยการเพิ่มฉนวนเสียง ทำให้เหมาะกับการใช้ในเมืองและการเดินทางไกลมากกว่าเดิม สำหรับความสามารถในการลุยระบบขับ สี่คูณสี่ ของ นาวาร่า มีทั้งโหมด Shift on the Fly ระบบบล็อกเฟืองท้าย Hill Descent Control และโหมดลุยแบบปรับได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือเส้นทางหินมุมไต่ทางชันและมุมลงก็เพิ่มขึ้น พร้อมความสูงใต้ท้องรถที่ดีขึ้น ทำให้นาวาร่าเป็นหนึ่งในกระบะขับสี่ที่ลุยได้จริงและควบคุมง่าย เหมาะสำหรับสายออกทริปและใช้งานหนัก ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการเสริมเต็มรูปแบบ Nissan Intelligent Mobility มาครบเช่น Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring Lane Departure Warning Rear Cross Traffic Alert ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมโหมดมองพื้นที่ใต้ท้องสำหรับการลุยทางวิบาก ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจขึ้นทั้งในเมืองและบนเส้นทางลุย เรื่องราคาในปี สองพันยี่สิบห้า จะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแต่โดยเฉลี่ยรุ่นขับสี่มักเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ และสูงสุดอาจแตะ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นในรุ่นท็อปที่มีออปชั่นเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนัง ชุดความปลอดภัยขั้นสูงและแพ็กเกจลุยพิเศษ โดยทั่วไปแล้วรุ่นกลางมักคุ้มค่าที่สุดเพราะได้ทั้งหน้าจอใหม่ ระบบความปลอดภัยและดีไซน์ภายนอกที่อัปเกรดแบบครบๆ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Nissan Navara สี่คูณสี่ เป็นกระบะที่ถูกปรับให้ดีขึ้นในทุกด้าน ดีไซน์ใหม่ดูแข็งแรงทันสมัยภายในสบายและพรีเมียมขึ้นสมรรถนะดีทั้งในเมืองและบนเส้นทางวิบาก พร้อมความปลอดภัยระดับสูงหากคุณกำลังมองหากระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน ทั้งงานหนักครอบครัวหรือออกทริปลุยๆนาวาร่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอบคุณที่รับชม A Car Garage อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และรอติดตามรีวิวใหม่ๆจากเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับ